สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องไบทวินวันนี้นะคะกล้องก็อาจจะอยู่มุมเสยหน่อยนะคะเพราะว่าตองตั้งกล้องไว้เนาะไม่ได้เอาไม้ตั้งกล้องมานะคะวันนี้ตองจะมาทำคลิปรีวิวทาดาก๋วยเตี๋ยวเลอรสนะคะตองเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวแบรนด์นี้นะเพราะว่าดังมากนะคะในโลกออนไลน์ถึงไม่ใช่โลกออนไลน์คนก็ขายกันเยอะมากคือตองอะเคยกินมาแล้วนะคะก็คืออร่อยมากๆตองก็ชอบมากเหมือนกันแต่อันนั้นเป็นสูตรเก่าซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าสูตรใหม่ packaging ใหม่ตองก็เลยเลือกมาเลยค่ะทั้ง3แบบเลยตองซื้อมาทั้งหมด3เส้นนะคะไม่แน่ใจอันนี้เส้นอะไรนี่เป็นวุ้นเส้นนะทุกคนแล้วก็จะเป็นเส้นเล็กกับเส้นหมี่อ่ะอันนี้เส้นเล็ก อันนี้เส้นหมี่นะคะส่วนตัวแล้วตองชอบเส้นหมี่แต่วันเนี้ยตองจะลองต้มทั้ง3เส้นดูเลยแล้วดูซิว่ามันจะอร่อยเหมือนเดิมไหมนะคะกับสูตรใหม่ที่เขาปรับมาแล้วตอนนี้เป็นมีประเด็นดราม่าสูงมากเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวเรือรถเนาะว่าเขาแบบว่า ก็เป็นประเด็นดราม่าที่ทุกคนรู้กันดีนะคะใครที่ไม่รู้ก็ลอง search หาในเน็ตได้เลยนะคะซึ่งสำหรับตองนะตองกินเราไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็ยังชอบด้วยนะคะแต่วันนี้ไม่เป็นไรเราจะ no สน no care ดราม่านะทุกคนเราจะมาต้มก๋วยเตี๋ยวเลอรสกินกัน แสงอาจจะงงๆหน่อยนะคะทุกคนคือตอนนี้ตองอยากจะบอกว่า ดีใจมากนึกว่าฝนจะตกเพราะว่าแบบว่ามันร้อนมาหลายวันแล้วอะทุกคนแต่ที่ไหนได้คือลมเฉยๆเว้ยฝนไม่ตกเลยแต่ว่าก็ครึ้มนะคะแต่ลมแรงมากแต่ฝนก็ยังคงไม่ตกลุ้นให้มันตกแต่ก็ยังไม่ตกแต่แม่บอกอย่าตกเลยเพราะว่าแม่ตากผ้าไว้เต็มมาก เนี่ยค่ะทุกคนดูต้นไม้สิ คือแบบ ลมพัดตลอดนะคะแล้วก็ลมแรงด้วยแสงมันก็เลยอาจจะงงๆหน่อยนะคะทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวตองไปต้มมาม่ากันก่อนเลยค่ะ คือไม่มีที่ตั้งกล้องก็จะลำบากหน่อยนะทุกคนต้องได้ก้มๆเงยๆอ่ะเดี๋ยวตองขอไปเตรียมหม้อก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะคะเดี๋ยวมาต้มมาม่ากัน ซื้อมา3ห่ออ่ะ รอให้เดือด ตองไม่แน่ใจว่าเส้นไหนสุกยากกว่ากันนะคะตองขอต้มเส้นเล็กก่อนละกันนะคะ นี่แกะออกมานะคะคนก็จะมีแบบนี้เลยคือ เป็นเส้นนะคะและนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงของเขานะอันนี้แล้วก็ อันนี้แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะเดี๋ยวเราจะใส่อันพวกนี้ลงในถ้วยก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยเส้นอะค่อยลวกทีหลังพอสุกแล้วค่อยมาใส่รวมกัน น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่เส้นลงไปเลย เส้นเล็กสุกแล้วนะคะทุกคนคือแบบเหนียวนุ่มมาก ลองชิมนิดนึง อร่อยค่ะเหนียวนุ่ม มาใส่เพิ่ม และนี่ก็คือเส้นเล็กของเรานะคะ ต้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปต้มเส้นวุ้นเส้นแล้วก็เส้นหมี่ให้เสร็จแล้วกลับมาเจอกันตอนต้มเสร็จหมดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือตองต้มเสร็จทั้ง3รสแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเส้นเล็ก เส้นหมี่ แล้วก็วุ้นเส้นแบบคริสตัลที่ตองไม่เคยเห็นมาก่อนเลย สำหรับตองนะ texture เขาจะออกคล้ายๆเส้นเล็กอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าสูตรใหม่จะอร่อยกว่าสูตรเก่าไหม ตองจะขออนุญาตชิมเส้นเล็กก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้เลย เส้นเล็กของเรา กลิ่นหอมมาก อันนี้คือตองไม่ได้ใส่น้ำเยอะมากนะคะ เพราะกลัวมันจะจืด แต่ว่าที่จริงแล้วอะ เครื่องปรุงเขาทำมาแบบเข้มข้นมาก เราสามารถเติมน้ำได้เยอะได้เลยนะคะ คือจะไม่จืดเลย แต่ตองก็ยังไม่กล้าที่จะเติมเยอะ แต่เสียดายตองไม่มีผัก ไม่มีหมู ไม่มีลูกชิ้นใส่เลยอะ เพื่อจะทำให้มันดูแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เราไปซื้อกินจริงๆอะ แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไร โอเค มาลองกันเลยค่ะ อันนี้เส้นเล็กนะคะ อร่อย เส้นเหนียวนุ่ม แต่น้ำตองว่าตองน่าจะเติมน้อยไป เข้มข้นเลย แต่อร่อยเลยอ่ะ ใครที่ชอบเข้มข้นนี่คือถูกใจมาก feel เหมือนกินร้านเลยนะคะสำหรับตองตองว่า เท่าที่ตองเคยกินสูตรเก่านะทุกคนตองว่ามันเหมือนกันนะไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ขอประทานอภัยกับเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะอาจจะดังไปนิดนึง ตองว่าไม่ค่อยแตกต่างจากสูตรเก่าเลยไม่แตกต่างเลยมั้งรสชาติเหมือนกันเลยนะคะ อร่อยเหมือนเดิม กินได้ใครไม่ชอบกินเส้นเล็ก มากินอันนี้ก็กินได้นะอร่อย ต่อมา ขอปิดวุ้นเส้นแบบคริสตัลไว้แบบจบท้ายอยากจะรู้ว่าแบบ มันเด็ดยังไง ต่อมาเส้นหมี่นะคะเป็นเส้นที่ตองชอบมากที่สุดเลย ว้าว ได้เยอะมากได้เยอะมากๆเหมือนแบบเราไปซื้อข้างนอกแบบพิเศษเลยอะทุกคนคือเส้นได้เยอะมาก อร่อย รสชาติเหมือนกันเลยอะไม่แตกต่างกันเลย3สูตรเหมือนแตกต่างกันแค่เส้นแล้วก็สีซองนะคะรสชาติเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรพิเศษนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างคืออร่อยเหมือนเดิมเลย ส่วนตัวนะตองเป็นคนที่ชอบกินเส้นหมี่เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่า พอมากินเลอรสเหมือนจะชอบเส้นเล็กมากกว่า เส้นหมี่ก็อร่อย อร่อยหมดเลย ต่อมาค่ะทุกคนเส้นสุดท้ายคือ เส้นเล็กแบบคริสตัล อยากจะรู้นักว่ามันจะเด็ดไหมนะคะ แล้วเป็นชื่อแบบเส้นแปลกๆอ่ะจะเป็นเส้นแก้วก็ไม่เส้นแก้วนะเส้นเล็กแบบคริสตัล เอ้ยวุ้นเส้นแบบคริสตัล นี่ ตองอยากจะให้ดูใกล้ๆเลย คือแบบเนี่ย texture มันคล้ายๆเส้นเล็กอะค่ะทุกคนไม่ค่อยเหมือนวุ้นเส้นเท่าไหร่เลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูเพราะว่าวุ้นเส้นเนี่ยจะรสชาติแตกต่างจากพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ แต่เดี๋ยวลองชิมดูว่าอันนี้จะแตกต่างไหม เส้นเล็กดีๆนี่เอง ไม่แตกต่างกันเลยค่ะไม่แตกต่างกับเส้นเล็กเลยเหมือนเส้นเล็กมาก เหมือนเส้นเล็กที่ว่า ขนาดจะใหญ่กว่าเส้นเล็กนิดนึงอ่ะ แต่รสชาติคือเหมือนเส้นเล็กเลยไม่ได้เหมือนวุ้นเส้นเลยทุกคนเหมือนเส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย อร่อยอันนี้อร่อย เส้น วุ้นเส้นคริสตัลอะไรอะ texture มันออกแบบ เหมือนเส้นเล็กแล้วก็กรุบๆนิดนึง อร่อย ใครที่ยังไม่เคยกินนะคะ ด้วยความที่สูตรเก่ามันจะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เส้นเล็กกับเส้นหมี่ ตองแนะนำนะให้ซื้อวุ้นเส้นคริสตัลมาลองกินดู อร่อยนะคะ รสชาติก็อย่างที่บอกเลยค่ะ ก็คือไม่ต่างจากอันเดิมเลยนะคะ สำหรับตองก็คืออร่อยเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าสูตรใหม่อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่มเส้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่รสชาติเหมือนเดิมเลย อร่อยเหมือนเดิม คือแบบ <coughs> ถ้ามีหมู มีลูกชิ้น มีผัก สู้ร้านข้างนอกได้เลยทุกคน เพราะมันอร่อยมาก ตองซื้อมาในราคา 40 บาทนะคะทุกคน คือได้เยอะมากอะ เหมือนพิเศษข้างนอกเลยนะคะ ซึ่งพิเศษข้างนอกตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 40-50 นะคะ แบบว่า บางทีบางวันมันร้อนใช่ไหม ขี้เกียจออกไปซื้อข้างนอกเงี้ย ซื้อนี่ตุนไว้เลย พอหิวปุ๊บ ทำกินเหมือนมาม่าเลยทุกคน อร่อย ทำง่าย แค่ฉีก ต้ม ปรุง จบเลย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว เพราะรสชาติของเขาคือแบบพอดีแล้วอะทุกคน ตองชอบรสอย่างนี้มากเลย อร่อยมาก อร่อยสุดๆ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ตองได้มารีวิวก๋วยเตี๋ยวเลอรสนะคะ ที่เขาบอกว่ามีทั้งแบบแพคเกจจิ้งใหม่แล้วก็สูตรใหม่สำหรับตองนะคะ ในวันนี้คือรสชาติแบบเดิมเลย ไม่ต่างจากสูตรเก่าเลยนะคะ อร่อยเหมือนเดิม ส่วนเส้นที่เพิ่มมาก็คือจะเป็นวุ้นเส้นคริสตัล ตองแนะนำมากๆ คืออร่อยมากจริงๆ texture เขาจะเหมือนกินเส้นเล็กเลย แต่จะกรุบกว่านะคะ จะไม่เหมือนวุ้นเส้นเลย แต่อร่อยมากนะคะ เพราะว่าสูตรเก่าเขาจะมีแค่เส้นเล็กกับเส้นหมี่ใช่ไหม ลองไปกินวุ้นเส้นคริสตัลดู ตองแนะนำเลยค่ะ อร่อยจริงๆ สำหรับวันนี้นะคะ ตองก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดหัวใจ ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แชร์เป็นกำลังใจให้ตองด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าตองจะรีวิวอะไรอีกรอดูกันนะคะ บ๊ายบาย